นะครับก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับจากคลิปที่ต่อ ต่อจากคลิปที่ ยี่สิบหก เลยนะครับที่นี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เรามาตรงนี้ที่นี่กันนะฮะ
ไม่ใช่นี่มันมืดมาก
มืดมากไม่ใช่ขอปักไฟก่อนนะฮะปักไฟนะ
ไม่ได้ ไม่น่าไป ไม่ใช่วันนี้น่าไป
นะฮะเจอรี่ถ้าเกิดคุณเจอรี่ตายอีกนะครับเดี๋ยวคุณเดี๋ยวผมจะทำลงศพให้คุณนะครับ
น่าไป
โอเคไหมเดี๋ยวเมื่อไหร่จะทำลงศพให้นะโอเคไหม
โอเค
ลงศพนะฮะคุณลงศพของคุณเจอรี่นะฮะถ้าเกิดตายอีกรอบหนึ่งนะฮะ
เจ๊จะไม่มีวันตาย
นะฮะ
รู้ไหมว่าทำไง
โอเคนะ ว้ายว้ายขอโทษทีมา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  อุ้ยมือมาขอโทษครับมือมันไปนะฮะขอโทษทีนะครับผมขอประทานโทษด้วยนะ
เกือบตายแล้วนะ เกือบตายแล้วนะ เกือบตายแล้ว
creeper อยู่ตรงนั้นเนี่ยเกือบตายเลยนะฮะเกือบตายนะเดี๋ยวเดี๋ยวทำลงศพเพื่อพื้ เกิดอะไรขึ้นนะ
creeper
ไม่เป็นไรหรอก เห็นไหมล่ะมันมันคือมันมันโง่นะ กำลังไปไหน โอเคนะ เราก็ต้องหาเพิ่มทางเพิ่มนะไม่ใช่ว่ามันเป็นอย่างนี้ฮะเราไม่ใช่คนเดินเล่นร่อนนะฮะโอเคผมได้พบทางอีกทางนึงฮะ เป็นทางเนี่ยทำทำเดิมเก่านะฮะแล้วแต่ขึ้นไปเปลี่ยนนี้ใช่ไหมครับมันจะมีอีกทางหนึ่งนะ เท่าที่ผมจำได้นะเออเท่าที่ผมจำได้ก็เป็นอย่างนี้ฮะ
เฮ้ย
บอกว่าเป็นเบลรถแบบติดๆกันเลยนะบางทีแล้วอนาคตเราอาจจะมาสำรวจจนครบเลยเนี่ยก็อ้าว
เฮ้ย
ตากระตา ฮะใครอะ คือไหน
สียังตั้งอยู่นู่นน่ะ
หลบก่อน ดูซิมันจะยิงวัวมันจะยิงอาฆาตพิเชนมันไม่ใช่ของข้ามันกันเลย
เจ๊ไม่มีธนูด้วย
ก็ไม่รู้นะ
ถ้าจะมีธนูแล้ว
คุณจะรีตายเยอะมากเลยนะถ้าเกิดคราวนี้ตายอีกนะเดี๋ยวทำหลงศพให้เลยนะฮะ
ธนู
เมื่อเมื่อคลิปของคุณจีเป็นเต๋าแตกเลยนะ โอเคนะเป็นหรือเปล่านะเมื่อคลิปเมื่อคลิปที่เราคุณจะรีบเป็นหรือเปล่านะเป็น
Creeper
ไหน
Creeper อยู่ทางไหนไม่ใช่
ไหน เลยนี่ก็ลองไปมาพิสูจน์กับพี่เคนดูสิ ขอขุดแรกก่อนนะ
จะเจอที่เจน
ไปกันด้วยกันเลยไปสู้มันเลย
พี่ใช้ก็ขึ้นไปก่อน
มา
มันแต่มันโดดตรงนั้นแหละ
ว่ากับเขาโทษนะกรีดดังไปหน่อยนะคะคุณผมไม่ได้กรีดนะคุณจะกรีดนะฮะกรีดโคตรดังเลยนะครับคลิปนี้อาจจะเป็นเต่าแตะอีกนะคนรอบนึงนะฮะเต่าแตะแบบว่าเสียบลงศพมาด้วยนะคะลงศพเลยนะฮะ
ตาย
โอ้ ผมก็ได้ เออผมก็ได้จัดงานแล้วนะ งานลงศพคุณเจอรี่นะฮะ
ไม่ เจ๊จะลุยต่อ
แป๊บนึงนะผมผมได้นำที่ตัดไม้มาด้วยนะนำมาเพื่ออะไรไม่รู้นะฮะแต่ขอตัดไม้ก่อนนะฮะ
พี่เชน
นี่ฮะขำฮาฮาขำขำนะดูดูกันนะขำขำนะ
พี่เชนจะไม่อยากขุดโดนตายอีกนะจริงๆไม่รู้
ฮ่าฮ่า เหรอ แต่มีข้อแม้เว้ย
พี่เชน
ต้องใช้ธนูยิงไปก่อนนะฮะ เพราะนี้ดาบของเรายังไม่เต็มใจนะฮะเต็มใจแล้วนะมาแล้วนะ คือวางของไว้ก่อนนะ โอเคนะครับเดี๋ยวดูกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค โอเคนะ <laughs> โอเคนะผมขอแป๊บนึงนะฮะ เจอเฮ้ยภาษาที่เก่งนะฮะ เจอ เฮ้ย ได้ถือว่าเหมือนใครจะมาลุยเราเลยนะเนี่ย
ก็แมนมุมไง
ก็ขอประทานโทษนะผมก็ถือว่าเป็นถือว่าเขียนหนังสือในเกมในในในคอมพิวเตอร์ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เจอรี่เจอรี่เขาว่าเจอรี่ไม่เอกใช่ปะโอเคนะนี่ เอ้ยไม่จะด่าเลย เออไปเลยนะไปตัวนี้ต่อเลยนะฮะหนูควรจะได้เห็นโลงศพก็จะรู้นะว่าผมอยู่ไหนอ่ะ เนี่ยโลงศพของคุณเจอรี่นะ โอ๊ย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 มัน ไม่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 รู้ไม่รู้อะ เออไปไปไป ไปไปเลยไปเลย โอ๊ยซีซอมบี้นะ คุณเจอรี่ก็ยังไม่มาถึงเลยนะฮะของผมเริ่มเต็มแล้วนะเพราะของคุณคุณเจอรี่นะ โอเคนะ อืม ถ้าใครว่าผมเป็นหัวหน้าไหนไม่รู้นะคือหนึ่งเลยคือ ผมเนี่ยชอบคือคือบอกว่าผมเก่งไหนแล้วผมก็นำน้องไหนน้องก็ชอบตามหลังผมนะฮะสักวันหนึ่งเนี่ยน้องเขาก็ต้อง เนี่ยสักวันหนึ่งผมก็ต้องตามหลังน้องนะคะเพราะว่าต้องทดแทนกันด้วยนะฮะ ป้ายทั้งเหลือนี่คืออะไรดีไว้ โอ้ยต้องโยนใหม่นะเสียดายฮะ โอซาโยนแล้วโยนอีกแล้วนะต้องไปโยนใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ โอ้ยทำไมแม่งเข้าตัวกันทั้งหมดเลยอะวะ เฮือ
เธอต้องกลัวนาย
เฮือโยนเข้าไปเออโยนเข้าไปนะ
เธอต้องกลัวนายเหรอ
ทำไม
เข้าใจถึงพี่เจนแล้ว
เก็บของเลยนะคุณเจอรี่
เจอกันเก็บของอยู่เก็บของสีแดง
โอ้โหมีฐานเยอะมากเลยนะครับคุณเจอรี่แถวๆเนี้ย
พี่เชนอยู่ไหน ฉันอยู่นี่
เนี่ยเนี่ยถ้าถ้าคุณขุดไปตรงนี้ก็จะเป็น spawn monster
ไม่เห็น
เชื่อสิ
ใช่ จะเห็นสปามันเตอร์เลย
นี่ไงว้าทางลัดเลยนะเมื่อ
เอามาทันที ทันที
ออกมาทันทีที่เราพลุนะ
ขอบคุณนะ
เฮ้ย
เออแมวน้ำขอน้ำน้ำขอบคุณ
แป๊บนึง เอา เอา
เจอกันตายอ่ะ
เอางงกับถังน้ำนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยจะแหลกไหมเนี่ย
พี่เชน
ตายก่อนเลยนะ
พี่เชนต้องปกป้องให้เจอรี่
ให้เจอรี่ตายให้ได้
ให้ดี มากที่สุดเพราะว่า
ต่อยมันก่อนนะไม่ให้มันเกิดใหม่นะ
พอตัวนายทำแค่ทีเดียวเจ๊จะตาย
ไม่เชื่อ จะบ้าเหรอ
จริง
ชีวิตเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยยายแมงมุมโมโหโมโหลาเลยเนี่ย
สองชีวิต
เจอรี่มาดูดูสิเนี่ยโอ้โหคือว่ายายแมงมุมโมโหลาเลยอะเนี่ยคือลึกเลยอะมันดับแมงมุมมันทำบ้าเลยวะ
แมงมุมทำบ้านนะของแมงมุม
creeper creeper creeper
เฮ้ ย ไม่เชนอย่าไปสน creeper นู
โอเคกดแล้วเปิดไอ้เนี่ย อืมอุบน้ำก่อนนะฮะ โอเค
มัน
ข้างบนไม่ใช่และลงลงทางตันเฮ้ยเฮ้ยทางช้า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  ยายแม่ผมเคยทำกับดักนะยายแมงมุมตอนนั้นคุณเจนี่กำลังเดินเข้าบ้านอยู่นะแล้วผมก็ได้ไปทำระบบเกี่ยวกับข้างๆบ้านของคุณเจนี่นะพอคุณเจนี่แบบว่ามันจะเป็นคันเละพอคุณเจนี่เปิดประตูไปใช่ไหมแล้วก็แล้วก็อยู่ในบีบล็อกหนึ่งอ่ะมันก็หล่นลงมานะคะคุณเจนี่ก็เลยไปตกตรงยายแมงมุมแล้วกว่าจะลงสู่พื้นเนี่ย ต้องใช้เวลา นานมากเลยนะ คุณจะอ้าผี นี่รู้สึกคุณนะอ้าฉันอยู่กับผีฉันด้วยฉันอยู่กับผีฉันอยู่กับผีอ้าอ้า โอ้ยเจ็บนะ
ฉันสามารถตีเธอได้ไม่เห็นหรอก
ใช้มือก็พอได้นะโอเคตีไป
ไม่เชน เอ้ยใคร
เป็นไร
ใครใครใคร
ขอโทษนะไม่ชินเองแหละ
ใครใครใคร
ไม่ชินเองแหละ อืม ข้างเขาเนี่ยสามารถทำให้เราหลอนได้ด้วยนะครับถ้าเกิดเรากวนจริงๆแหละไหม
เจ๊กว่า
ตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้วเนาะ
ตอนนี้
โอ๊ย
ถึงมันจะสองคืนแล้ว
พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า
ไม่ คุณเชน
เฮ้ยพี่เชขอรีบขึ้นก่อนพี่เชต้องรีบโอ๊ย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 อย่าเพิ่งกับกูกูไม่
พี่เชนรีบขึ้น เจ๊รออยู่ อย่าบอกนะว่าเจ๊จะถูกโดนตัวไหนผักเท่านั้น
มาอยู่บ้าน คราวนี้เขากลับมาจุดที่เดิมนะแล้วคุณจะอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ทั้งบนโอ้ย ลงมา ลงมาแล้วเออ
อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ โอ้มันมีขึ้นชั้นมันเข้าไปเหรอมันเป็นหลายๆชั้นเหรออ๋อเข้าใจปัญหาของมันแล้ว
ก็น่าต้อง
เจลี่
ไม่ทำนี้เลยอ่ะ
เจลี่ขอโทษด้วยนะ Goodbye โอ๊ย
ไม่เป็นไร
โทษทีนะ
หยุดได้
Goodbye
ยังไงก็ขึ้นร้านละ มีไม้
Goodbye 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 แม่มด
ช่วยด้วยไม่ตาย
อ้า
อย่านะ อย่า จะฆ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ตายไม่ใช่ติดลิ้นมันอ้าว
จะ ฆ่า จะได้ฆ่า
โอ้พระเจ้า
จะ